สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเกรซนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายเป็น vlog ให้นั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงห้านาที ซึ่งเกรซก็ยังนั่งอืดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าวันนี้เกรซตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็สระผมอะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือ กำลังคิดอยู่ว่าลืมอะไรอีกบ้างนะคะ เพราะตอนนี้เกรซกำลัง <laughs> กระเป๋าเกรซคือมันล้นมากทุกคน แต่ว่านั่นแหละค่ะ ก็ต้องหิ้วไปนะคะ คิดว่าน่าจะหนักประมาณวันแรกที่หนักหนาที่สุดแหละ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะว่าเกรซอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะ อาจจะเป็น vlog สั้นๆนะคะ เพราะว่าในห้องเรียนอย่างเงี้ย เกรซอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าค่ะ ไม่ทันอะไรลืม GoPro ซะแล้วค่ะทุกคน เยี่ยม ก็คือตอนแรกเราออกจากบ้านไม่สายนะคะ ก็คือเร็วกว่าปกติด้วย ประมาณหกโมงสิบห้าแต่ตอนเนี้ยย้อนกลับมาเพราะลืม GoPro ค่ะ
เฮ้ยไม่เกินห้านาที
อ้าว โอเคเลยป๊าป๊าวิ่งไปให้ ยอดเลย ก็เดี๋ยวเรานั่งรอสวยๆบนรถนะคะ เฮ้ยดูซิจะได้ออกกี่โมง ทุกคนรถหน้าโรงเรียนไม่ติดเลย สุดยอดนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบก็คือถึงโรงเรียนแล้วเร็วมาก ตายแล้ว ตอนนี้นะคะ ถึงโรงเรียนแล้ว แล้วก็ลืมถ่ายด้วย ก็คือเรียนไปแล้วคาบหนึ่งนะคะ
สองคาบจ้าเบรกไปแล้วด้วย
ใช่อ่ะจริงไหมเนี่ยเอาสองคาบใช่
คาบไทยไทย music ดนตรีไทยกับภาษาไทย
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะฝากกล้องแพทไว้ข้างหลังแล้วกันนะคะ เพราะเกณฑ์นั่งอยู่หน้าแบบสุดยอดเลย อุ้ยมาแล้วครูมาแล้วเชื่อมาแล้ว
ชื่อมาละ เดี๋ยว
ก็คือว่า ตอนนี้ ครูให้มานั่งทำจับอยู่กับเพื่อนนั่นเองนะคะ
เขาให้คุยกันเรื่องวันฮาโลวีน
Are you the one that's a celebrity? Oh, what's happening?
เออ yes. <laughs>
Are we are we live? Are we are we are we recording?
Exactly. No, no, no. Yeah, recording. First
Oh, hello and welcome to the first day of school at Panyarat. We're back from our holiday, a long October break, and happy to be with the students again.
ตอนนี้ก็คือว่ามีงานนะคะ แต่ว่าเป็นงานเบาๆ ก็คือเปิดเทอมมาวันแรก
ชิล
ไอ้ word เขาเรียกว่าอะไรวะ
crossword เหรอ อุ้ยน่ารัก
ก็ search หาใน Google ไปเลยตึงๆค่ะ ดูสภาพดิ นี่นะคะ เล่นเป็น Among Us ในจิมคิด โอ้ซูมได้ไหมอะ ซูมไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่เป็นอะ
เออแต่เราไม่รู้ตัวเลข
เออ อุ้ยตายแล้ว
สองพันสองพันเลยเหรอ
ว้าว อะไรแหละ เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ต้องเมื่อวานมัน Monday ดิ
มันเออจริงปะเนี่ยอ้าวนึกว่าเมื่อวานวันอาทิตย์
เออ เกต
<laughs>
นี่ต้องดูต้องดูตัวตึง อะไรโอ้ยไม่รู้จริงแต่ตอนแรกตอบถูกไปสองข้อนี่ไม่รู้แล้ว November วะ November first ถ้าเป็นเราตอบ ถ้าตอบไอเกต November ยึดกล้องเก
คือยึดกล้องเกมไม่อยู่ด้วยซ้อมรำอยู่อีนี่ก็คือ
ต เกตซ้อมรำก็คือคิดว่าถ่าย
หยิบกล้องมาถ่าย
ตึง
สภาพเป็นไงก็ไม่รู้ด้วย
เพราะมันมองไม่เห็น
GoPro จ้า แต่ว่ามีนี่นะ
มีใครหานะ
มีทำไม เรามาแอบเอาขนม
ใช่เราแบ่งขนมกันข้ามห้อง
ก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็คือปกติอะเกรซจะกลับ บี อาร์ ที นั่นเองเนาะ ก็ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินกลับบ้านกัน ไม่หรอกนั่งรถนั่นแหละ อ่ะ ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นการ น่าจะนั่งมอไซค์เข้าบ้านครั้งแรกๆเลยมั้งคะวันนี้ก็คือแบบว่ามันสายแล้วใช่ไหม ก็เลยให้กายกลับไปก่อน นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไปละ